สวัสดีค่ะ วันนี้เรม่าจะมาอ่านพระธรรมกันดารวิถีบทที่ ยี่สิบสาม ค่ะ บาลาอัมทูลบาลากว่า ขอทรงสร้างแท่นบูชาเจ็ดแท่นให้ข้าพระบาทที่นี่ทั้งทรงจัดโคผู้เจ็ดตัวและแกะผู้เจ็ดตัวให้ข้าพระบาท บาลากก็ทรงทำตามคำขอบาลาอัม แล้วบาลากกับบาลาอัมก็เอาโคผู้ตัวหนึ่งและแกะผู้ตัวหนึ่งถวายบูชาบนแท่นบูชาแต่ละแท่น แล้วบาลาอัมทูลบา ลากว่า ขอทรงยืนอยู่ใกล้เครื่องบูชาที่เป็นของฝ่าพระบาท ส่วนข้าพระบาทจะไปบางที่พระพระยาเวห์จะเสด็จมาพบกับข้าพระบาทและพระองค์ทรงสำแดงสิ่งใดแก่ข้าพระบาท ข้าพระบาทก็จะทูลต่อฝ่าพระบาท แล้วเขาก็ขึ้นไปยังที่สูง พระเจ้าทรงพบกับบาลาอัม และบาลาอัมกราบทูลพระองค์ว่า ข้าพระองค์จัดแท่นบูชาเจ็ดแท่น และได้ถวายโคผู้ตัวหนึ่งและแกะผู้ตัวหนึ่ง บูชาบนทุกแท่น พระยาเวห์ทรงใส่ถ้อยคำในปากของบาลาอัม และตรัสว่าจงกลับไปหาบาลากแล้วจงพูดอย่างนั้น บาลาอัมจึงกลับไปหาบาลากและเห็นพระองค์ทรงยืนอยู่ข้างเครื่องบูชาของพระองค์ ทั้งเจ้านายทุกคนของโมอับก็ยืนอยู่กับพระองค์ บาลาอัมกล่าวกลอนภาษิตของเขาว่า บาลากพาข้าพเจ้ามาจากอารัม กษัตริย์ของโมอับพาข้าพเจ้าจากภูเขาทางตะวันออก มาเถิด มาแช่งสาปยาโคบเพื่อเรา มาเถิด มา มาประณามอิสราเอล ข้าพเจ้าจะแช่งผู้ที่พระเจ้าให้ไม่ทรงแช่งได้อย่างไร ข้าพเจ้าจะประณามผู้ที่พระยาเวห์ไม่ทรงประณามได้อย่างไร เพราะจากยอดผาข้าพเจ้ามองเขา และจากเนินสูงข้าพเจ้าเห็นเขา นี่แน่ะชนชาติหนึ่งอยู่ตามลำพัง และไม่ได้นับตนเองรวมเข้ากับบรรดาประชาชาติ ใครจะนับยาโคบที่มากอย่างผงคลีได้ หรือคำนวณหนึ่งในสี่ของอิสราเอล ขอให้ข้าพเจ้าตายเหมือนอย่างการตายของผู้ชอบธรรม และขอให้บั้นปลายชีวิตข้าพเจ้าเป็นเหมือนของเขา แล้วบาลากตรัสกับบาลาอัมว่า ท่านทำอะไรกับเรา เราพาท่านให้มาแช่งพวกศัตรูของเรา แต่ดูสิ ท่านกลับอวยพรเขา เขาจึงทูลตอบว่า ข้าพระบาทต้องระวังที่จะพูดสิ่งที่พระยาเวห์ทรงใส่ลงในปากข้าพระบาทไม่ใช่หรือ คำทำนายที่สองของบาลาอัม บาลากก็พูดกับเขาว่า เชิญท่านไปอีกที่หนึ่งกับเราเถิด และท่านจะเห็นเขาจากที่นั่นได้ ท่านจะเห็นเพียงส่วนที่ใกล้มากที่สุด และจะไม่เห็นคนทั้งหมด แล้วท่านจงแช่งเขาให้เราจากนั่น แล้วบาลากก็พาบาลาอัมมายังนาของโซฟิม มาถึงยอดภูเขาปิสกา และทรงสร้างแท่นบูชาเจ็ดแท่น และทรงถวายโคผู้ตัวหนึ่ง และแกะผู้ตัวหนึ่ง บูชาบนทุกแท่น บาลาอัมทูลบาลากว่า ขอทรงยืนอยู่ข้างเครื่องบูชาและฝ่าพระบาทที่นี่เถิด ขณะที่ข้าพระบาทไปพบพระเจ้าตรงโน้น แล้วพวกพระยาเวห์ทรงพบกับบาลาอัม และทรงใส่ถ้อยคำในปากของเขาตรัสว่า จงกลับไปหาบาลาก และจงพูดอย่างนั้นบาลาอัมก็มาหาบาลากและเห็นพระองค์ทรงยืนอยู่ข้างเครื่องบูชาของพระองค์ ทั้งบรรดาเจ้านายและโมอับก็ยืนอยู่กับพระองค์ บาลากจึงตรัสถามบาลาอัมว่า พระยาเวห์ตรัสอะไร บาลาอัมก็กล่าวกลอนภาษิตของเขาว่า บาลากจงลุกขึ้นและคอยฟัง บุตร สิโปจงฟังข้าพเจ้า พระเจ้าทรงไม่ใช่มนุษย์ที่จะมุสา และไม่ได้ทรงเป็นบุตรของมนุษย์ที่จะต้องกลับใจ พระองค์จะไม่ทรงทำตามที่ตรัสไว้แล้วหรือ พระองค์จะไม่ทรงทำให้สำเร็จตามที่ทรงลั่นวาจาไว้แล้วหรือ ดูสิ ข้าพเจ้าได้รับพระบัญชาให้อวยพร เมื่อพระองค์ทรงอวยพรข้าพเจ้า ก็ไม่อาจเปลี่ยน จะไม่มีความทุกข์ในยาโคบให้ทรงเห็นและในอิสราเอลไม่ทรงพบความลำบาก พระยาเวห์พระเจ้าของเขาสถิตกับเขา และเสียงโห่ร้องถวายพรพระราชาอยู่ท่ามกลางเขา พระเจ้าทรงนำพวกเขาออกจากอียิปต์ทรงเป็นเหมือนเขาโคกระทิงเพื่อเขาดังนั้น ไม่มีเวทมนต์ใดอาจกระทบยาโคบ ไม่มีของขลังใดอาจทำร้ายอิสราเอล บัดนี้ยาโคบและอิสราเอลจะได้รับคำบอกกล่าวว่าพระเจ้าได้ทรงทำสิ่งใด ดูสิ ชนชาติหนึ่งลุกขึ้นอย่างนางสิงห์ใหญ่ และยืนขึ้นอย่างสิงห์ตัวผู้ มันไม่ยอมนอนลงจนกว่าจะได้กินเหยื่อและดื่มเลือดของสิ่งที่ถูกฆ่าแล้ว บาลากจึงตรัสกับบาลาอัมว่า อย่าแช่งเขาทั้งอย่าอวยพรเขาเลย แต่บาลาอัมทูลบาลากว่า ข้าพระบาททูลฝ่าพระบาทแล้วไม่ใช่หรือว่าทุกสิ่งที่พระยาเวห์ตรัสนั้น ข้าพระบาทต้องทำตาม บาลากจึงตรัสกับบาลาอัมว่า มาเถิด เราจะพาท่านไปอีกที่หนึ่ง บางที่พระเจ้าจะทรงให้ท่านแช่งเขาเพื่อข้าพเจ้าจากที่นั่น บาลากจึงพาบาลาอัมไปที่ยอดเขาเปโอร์ซึ่งมองลงมาเห็นทะเล ทรายแล้วบาลาอัมทูลบาลากว่าขอทรงสร้างแท่นบูชาเจ็ดแท่นให้ข้าพระบาทที่นี่ทั้งทรงจัดโคผู้เจ็ดตัวและแกะผู้เจ็ดตัวให้ข้าพระบาท บาลากก็ทำตามที่และทรงเอาโคผู้ตัวหนึ่งและแกะผู้ตัวหนึ่งถวายบูชาบนแท่นแต่ละแท่น ขอบคุณค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ